งำงำงำอร่อยมากเลยทุกคน กินไก่แล้วก็ดูช่องบันนี่และชายก็ไปด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะงำอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ
นี่บันนี่ ฉันว่าน่ะ น่าจะเมืองนี้นะที่เขาแบบแต่งรถน่ะ
เออใช่ไหมชายเกิลบันนี่ว่า มัน อยู่ในป่าเกินไปหรือเปล่านะ
เอ๊ะเห็นเขาว่าเป็นแบบที่ลึกลับมากเลย เพราะว่าไม่อยากให้ใครทำตาม แบบว่ารถป่าบอลน่ะ เธอจำได้ไหม
เออใช่ บันนี่มาก็เพราะว่าบันนี่อยากแต่งเป็นรถป๋าบอลนะทุกคนรู้จักป๋าบอลไหมบันนี่เนี่ยรู้จักป๋าบอลกับบ่าวอามแต่ว่าบันนี่อยากแต่งรถแบบป๋าบอลนะสีม่วงสวยมากเลยนะเนี่ยขึ้นแปะไว้เลยได้ไหมรถป๋าบอล
ใช่เลย แล้วทุกคนถ้าแต่งรถอยากแต่งแบบรถป๋าบอลหรือรถบ่าวอาร์มนะอยู่ทีมไหนกันน่ะชายเกิลน่ะชอบรถป๋าบอลเหมือนกันก็เลยแบบว่ามาเป็นเพื่อนบันนี่เผื่อจะแบบว่า ยื่น reference ให้คนทำแล้วก็แบบว่าเป๊ะเวอร์อะไรงี้แต่ว่าบันนี่อันนี้เธอเพิ่งได้แค่โครงรถมาหรือเปล่า
ก็เรายังไม่ทำไงเราจะทำเป็นรถป๋าบอลไงทำเป็นรถยนต์ป๋าบอลนะไม่ใช่รถมอไซค์ป๋าบอลกับบ่าวอาร์มนะตอนนี้ทำเป็นรถยนต์
ย้อยรถยนต์ป๋าบอลคันสีม่วงจะมีที่ไหนทำให้เราได้เป๊ะบ้างเนี่ยโอ้ฉันก็ว่าอาจจะอยู่ใกล้แถวนี้หรือเปล่า เอ
เรานัดคนทำแถวนี้หรือเปล่านะชายเกิลหรือยังไม่ใช่น่ะ
๊ ฉัน ว่านะ เอ๊ะแอบส่องดูอีกทีโอ้ตรงนั้นมีเหมือนโรงจอดรถ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
โอ้หรือว่าตรงนี้
เอ๊ะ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 ใกล้ใกล้ปั๊มน้ำมันลองลงไปดูก่อนชื่อเพิ่มชื่อ
ลองไปดูปั๊มน้ำมัน
เอ๊ะ
โอ้นี่น่าจะเป็นอู่หรือว่าเราต้องรอเจ้าของเข้ามาเปิดร้านน่ะตอนนี้ไม่เห็นมีใครเลยน่ะอยู่ข้างในน่ะโล่งโจ้งโล่งแจ๋งไปหมดเลยน่ะ
นั่นน่ะสิเห็นที่ฉันคุยกับผ่านทางออนไลน์เขาบอกว่าโครงรถคันนี้สามารถทำเป็นรถป่าบอลได้เลย
โอ้โอ้โอ้ถ้างั้นเรารอเลยเรารอเลยวันนี้ขอนั่งรอตรงนี้นะ
แต่ เอ๊ะ โอเคเธอนั่งพักก่อน ขับรถแดดร้อนๆมาตั้งนาน นี่ทุกคน ใครชอบป๋าบอลบ้างเฮ้ยทุกคนคิดว่ารถคันนี้มันจะกลายเป็นรถป่าบอลได้ไหมน่ะฉันก็ยังนึกภาพไม่ออกเลย มันดูยากมากเลยที่จะกลายเป็นรถป่าบอลน่ะ แต่ถ้าคนทำให้เราได้ ก็แบบว่าคุ้มแล้วที่มาถึงเมืองนี้ มาจากเซาไซซิตี้มาถึงเมืองอันไกลโพ้นทุกคนงั้นคอยลุ้นไปพร้อมกันเลยว่าเราจะได้รถป่าบอลกลับเมืองเซาไซซิตี้หรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ชายโก้กับบันนี่ด้วยนะ เฮ้ยฉันว่าเรารออยู่ตรงนี้มานานแล้วน่ะ ไม่เห็นเขามาเลย แต่ว่าถ้ามันเป็นอู่นี้จริงๆน่ะ มันต้องมีรถคันอื่นอีกสิบันนี่เธอกำลังตึงเครียดเหรอ เธอวิ่งวนไปวนมาไม่หยุดเลยน่ะ
เออ มันนี่อยากให้รถมันทำเสร็จไวๆนะชายเกิล
โอ้
ถอยเข้าอู่เลยนี่
เอยงั้นฉันว่าถ้ามันเป็นอู่รถจริงๆ มันต้องมีรถคันอื่นงั้นเราเดินดูรอบๆก่อนไหมว่าเราไม่ถูกหลอกน่ะ
โอ้
เพราะตอนนี้มันยังกับอู่ร้าง
เป็นความคิดที่ดี เป็นความคิดที่ดีชายเกิล
เฮ้ย
ลองดูไหม
เดินตามมาสิมาดูก่อน
แต่ก็นำไปก่อนเลยบันนี่ขอดูรถตัวเองแป๊บหนึ่ง
เออ ว้าว มันนี่ด้านหลังนี้เต็มเลยว้าวมีแต่คนทำรถสีม่วง
เสียงอะไรอู้อี้อู้อี้ชายเกิล
โอ้มีแต่คนทำรถสีม่วงนะว้าวว้าวว้าวนี่มันรถป่าบอลชัดๆว้าวโอ้โอ้โอ้ใช่เลย
เอ้า ป่าบอลด้วยเหรอ
BM คันนี้สีม่วงใช่เลยใช่แน่นอนบันนี่ฉันว่าเธอไม่ผิดหวังแล้วแหละร้านนี้น่าจะทำให้เธอได้ดูสิแล้วมีแต่รถแพงๆมาทำน่ะใช่ก็ว่าเขาต้องการเอามาเปลี่ยนสีให้เป็นสีม่วงแบบรถป่าบอลแน่ๆเลยรถคันใหม่ป่าบอลโอ้ส่วนอันนี้ต้องเป็นตัวโมเดลเฮ้ยเพิ่งพ่นเสร็จเลยน่ะสีเป๊ะเวอร์ ว้าว
โอ้เสียงอะไรหลังร้านฉันเนี่ย
ว้าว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 
เอ้า แม่หนูแม่หนูจะขโมยรถเหรอ
เออเออใครไม่เห็นเออเออเออคุณลุง
จะขโมยรถฉันแน่เลยนะ
เอ้าเออไม่ใช่ค่ะ
สนใจคันไหนอ๋อเป็นลูกค้าเหรอลูกค้าอ๋อครับสนใจคันนี้เหรอครับสีม่วงนี่สีม่วง สวยมากเลยนะคันนี้เนี่ยนี่ขับได้ด้วยเห็นไหม
อ่ะ อันนี้ไม่ใช่อู่ทำสีเหรอคะนี่อู่ขายรถเหรอนึกว่าเขาเอามาทำส
เปิดประตูหลังได้ด้วย เขาทำสีด้วยขายรถด้วยนะ
ี
อืม เป็นอู่ที่ฉันปั้นทุกคันด้วยหัวจิตหัวใจรักตลอดเวลาเลยนะเนี่ยนี่ก็สีม่วงนะคันนี้สีม่วงแบบอะคริลิกอะนะ
โอ้ช่วงนี้เทรนด์สีไหนมาแรงคะคุณลุง
สีม่วงนะรถป๋าบอลป๋าบอลก็เคยมาทำที่อู่นี้นะ
ว้าว บันนี่ไม่ผิดหวังแล้วแหละเฮ้ย
โอ้นี่รถเจ้าเหรอเนี่ย
เออใช่ค่ะไหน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 
ใช่แล้วนี่รถบันนี่เอง จะทำเป็นรถป๋าบอล มี reference ป๋าบอลน่ะทำได้ไหมครับ อ้าวยืนนิ่งแบบนี้ฉันทำให้ได้แน่นอนนะ
ว้าว
งั้นรอสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจัดการให้ น่าจะใช้เวลาสักวันหนึ่งนะแต่ว่าพวกเธอออกไปข้างนอกก่อนนะ ออกไปออกไป
โอ้
บันนี่ก็อยากดูนะ ฉันขอปิดประตูนะ
เราเจอ เราเจอคนจริงแล้วเราเจอแหล่งแล้ว
โอเคเดี๋ยวฉันจะจัดการให้นะรถของพวกเธอเนี่ยไม่เกิน2 วันเสร็จแน่นอนตอนนี้ก็ลองไปทะเลถลายเล่นดูร้านดูก่อนนะ เออ
เฮ้ย
อยากเห็นรถตัวเองนะส่องตามร่องไม่เห็นแฮะ
เออเห็นไหมไม่เห็นเหรอ
ไปดูรถข้างหลังดีกว่าชายเกิลไหนรถป๋าบอลว้าว
นี่ นี่ไงนี่ไงนี่
รถสีม่วงป๋าบอล
เฮ้ยใช่รถสีม่วงป๋าบอลเป๊ะไหมเป๊ะเวอร์เลยนะ
เละเวอร์
โอ้ย
เละเวอร์
ฉันว่ารถเธอมันต้องกลายเป็นแบบนี้แน่ๆเลยนะ
เปิดประตูได้ด้วยแฮะชายเกิล โอ้เปิดประตูได้เราขับรถคันนี้ไปเล่นกันดีกว่าเร็ว
เย่เย่เย่โอ้แต่บันนี่เธอลงมาก่อนฉันแบบแอบเห็นอะไรสักอย่าง
อะไร อะไรนะ
มี
โอ้
มันเหมือนมีรถแอบอยู่ในพงต้นไม้น่ะ
นั่นมัน รถแอบในพงหญ้า ว้าวนี่มันรถสี่โอ้รถหกขา ว้าวหนึ่งแรงอูฐ
ว้าวเฮ้ยคุณลุงคนนี้เขาเก็บเว้ยบันนี่เธอขับได้ด้วยเหรอ
โอ้ ไม่มันเหมือนเป็น มันนี่ลองขับดูนะ
เฮ้ยบันนี่เธอลองขับดู
เออ
เย้ยโอ้ถอยหลังเออ
ว้าว เงี้ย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  เอ้า
ว้าวใช้ก็ว่าอู่นี้แหละเชื่อถือได้ เงา
ว้าวซิงได้ด้วยฉันก็เงา
โอ้มันซิ่งไวมากเลยนะ
เงี้ยวฉันก็เธอลองขับดูบ้างสิ
เอ้ยเดี๋ยวฉันลองขับบ้างเดี๋ยวฉันลองขับบ้างเธอลงก่อนเธอลงก่อน
เก่งมากเลยฮะ บันนี่ลงแล้ว
โอเค ฉันขับฉันขับได้
ว้าว
ว้าว
อย่างเจ๋งแฮะ
<laughs> ว้าว
ว้าว
เฮ้ยใช้ก็ว่าไม่ผิดหวัง คาดหวัง
วิ่งรอบเมืองฉันก็วิ่งรอบเมืองไปเลยวิ่งรอบเมืองไปเลย
<laughs> คาดหวังไม่ผิดหวังเฮ้ยคันนี้แหละ work บันนี่ทุกคนดูสิเฮ้ยเชคก็ว่าเดี๋ยวเชคก็เอารถมาทำเป็นรถแรงอูฐดีกว่าจะให้ส่วนบันนี่เป็นรถป่าบอนเชคก็ไปทำรถแรงอูฐ เดี๋ยวไปเอารถซากปรักหักพังมาให้คุณลุงเขาทำอีกนะทุกคนเป็นยังไงบ้างระหว่างรถป่าบอลกับรถแรงอูฐ อันไหนจะ work กว่ากันนะดูสิดูพร้อมๆกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาจอดในหน้าร้านดูชัดๆอีกที ว้าวเป๊ะว่าดูสิ เฮ้ยประทับใจประทับจิตประทับใจ
ประทับจิตประทับใจไปไหนแล้วไปจอดไหนละโอ
เฮ้ย อยู่หน้าร้านอยู่หน้าร้านพาทุกคนมาดูนะคุณลุงนี่แอบไว้ทำไมกันเนี่ยของดีขนาดนี้
้ ใช่ของดีขนาดนี้ไม่น่าแอบกันเลยนะจริงๆขายรถคันนี้ให้บันนี่ก็ได้นะแล้วก็ทำสีเป็นสีม่วงน่ะเป็นรถป๋าบอล
เวอะเวอะเวอะผ่านไปแค่แป๊บเดียวลุงทำเสร็จแล้วน่ะ
ฮ่าเป็นไงล่ะเจ๋งไหมล่ะนี่รถป๋าบอลทั้งหมดทุกคันเลยของบันนี่กับชายก็เนี่ยลุงก็พยายามจะทำให้เป็นรถป๋าบอลให้ได้มากที่สุดนะจากรถโครงเหล็กเป็นก้างๆอ่ะนะตอนนี้ก็ทำเป็นโครงเหล็กพ่นสีม่วงสวยอลามชามรวมถึง รถพิเศษของลุงคันนี้ลุงก็จัดให้เป็นสีม่วงเลยรถป๋าบอลอูฐ6 ล้อ6 ขา1แรงอูฐนะ
ว้าวมันชอบมันใช้ก็ชอบใช้ก็ชอบเก๋มากเลยทุกคน
ชายเกิลกับบันนี่ลองขับดูนะ งั้นบันนี่ลองขับรถอูฐชายเกิลลองขับรถอูฐป๋าบอลดีกว่าเดี๋ยวบันนี่ขับรถคันนี้ตาม
ทุกคน เอ้ย ได้เลยได้เลย ทุกคนช่วยให้คะแนนหน่อยสิเอ้ยขอให้คะแนนก่อนขอให้คะแนนก่อนทุกคนคิดว่าเหมือนไหมน่ะ ให้คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ ว้าว เอ๋ยโหวตมันหน่อยสิว่าเหมือนรถป่าบอลแค่ไหน โอ้ เสียงก็เหมาะที่จะเป็นรถป่าบอลโอ้เต็ม10 ใช้ก็
ชายเกิลเธอจะลองไหมเนี่ยรถอูฐน่ะ
เอาลองสิ
บันนี่จะไปแล้วนะ
เอ้ายังไม่ได้คะแนนจากทุกคนเลยแฮะ
ดิฟโชว์ก่อน
ไอ้
นี่ดิฟโชว์ดิฟโชว์อ้าวชายเกิลไปไหนแล้ว
เอ อเอา เออ
โอ้ไม่ชายเกิลเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอยู่ๆก็เป็นลมแดดขึ้นมาฉันบอกแล้วว่าให้ทายากันแดด
เออโอ้ โหยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> งั้นบันนี่ลองขับรถอูฐดูดีกว่า
เป็นลมแดด
เงี้ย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  โอ้เจ๋งมากเลยรถป๋าบอล
<laughs>
โอ้เจ๋งทุกคันเลยแฮะ <laughs> ทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะตอนนี้พาเชคเกอร์ไปโรงพยาบาลก่อนเชคเกอร์เป็นลมแดด <laughs> ขึ้นรถเลย
เอาเอาไปพร้อมกับรถป่าบอล
ขึ้นรถป๋าบอลเงี้ย
เออโอ้ยเธอลืมเอาฉันไปด้วยน่ะ